แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ เห็นด้วยกับการปรับเพิ่มนะครับฐานเงินสมทบนะเพราะ 15,000 บาทประเมินมาหลายสิบปีแล้ว เกษียณจะได้มีรายได้เพิ่มนะครับ ขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับความเห็นจริงๆนะครับและเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับว่าปรับเพิ่มมันคืออะไรนะครับเห็นด้วยกับการปรับเรทเพิ่มขึ้นครับเพราะ 15,000 บาทประเมินมาหลายสิบปีแล้วตอนเกษียณจะได้มีรายได้เพิ่มพออยู่กินได้จริงนะครับจริงๆอยากเสนอให้เงินบำนาญรายเดือนปรับเพิ่มตามอัตราเงินเฟ้อบ้างด้วยไม่ใช่เท่าเดิมไปเป็น10 ปีนะครับแต่เข้าใจว่าก้อนเงินของประกันสังคมคงไม่ได้มีมากขนาดนั้นนะครับก็เป็นการแชร์ประสบการณ์แนวคิดจากทางบ้านนะครับไอ้เรื่องปรับเรทเนี่ยนะครับคืออะไรนะครับเนื่องจากประกันสังคมเนี่ยนะครับณปัจจุบันที่เราใช้อยู่ เรา คิดตามเงินเดือนนะครับเวลาเราหักเนี่ย 5% ของเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาท เพราะนั้นเรทนะครับ เพดานตันสุดนะครับของฐานเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 33 อยู่ที่ 15,000 บาทนี่คือปัจจุบันนะซึ่งจะส่ง 750 สำหรับใครที่เงินเดือน ไม่ว่าจะเงินเดือน 20,000 30,000 หรือเป็นแสนก็เสียแค่ถูกหักแค่750 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองเพราะฐานเงินสมทบมันเท่านี้ซึ่งไอ้ฐานตัวนี้มันใช้มานานแล้ว นะครับ มันใช้มานานแล้วแล้วก็ มันไม่อ้างอิงกับหลักความเป็นจริงนะครับของรายได้ในปัจจุบันของฐานเงินในปัจจุบันเพราะนั้นในปี 67 เป็นต้นไปนะครับจะมีการปรับฐาน สูงสุดนะครับของเงินสมทบเพิ่มขึ้นจาก 15,000 เป็น 17,500 บาทนะครับหรือถูกหัก 875 บาทนะครับ แล้วก็จะปรับฐานในปี 70 นะครับอีกรอบเป็น 20,000 บาทนะครับฐานสูงสุด และ สุดท้ายนะครับปี 73 ฐานสุดท้ายก็คือรายได้สูงสุด 23,000 บาทซึ่งการปรับฐานนะครับที่ต้องปรับขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้มัน หนักกับผู้ประกันตนไปเพราะว่าการปรับฐานเนี่ยมันหมายถึงคนที่เงินเดือนเกิน 15,000 เนี่ยจะต้องส่งเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองแต่แน่นอนละการส่งเพิ่มเนี่ยมันมาพร้อมกับสิทธิประโยชน์ เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะส่วนของ เงินกรณีว่างงานนะครับเห็นไหมได้สูง ว่างงานสูงสุด 7,500 บาทนะครับอย่างเงี้ยที่ เงินกรณีว่างงานของเดิมสูงสุด 7,500 บาท เงินสงเคราะห์ชีวิต การเสียชีวิตสูงสุด 30,000 บาท ลาคลอดต่อครั้งสูงสุด 22,500 บาท เจ็บป่วยนะครับต่อวันนะ250 บาทต่อวันอะไรพวกเนี้ย เงินบำนาญถ้าส่ง 15 ปีสูงสุด 3,000 บาทต่อเดือน ส่ง 25 ปี 5,250 บาทต่อเดือนเนี่ย ด้วยฐานปัจจุบันนะครับมันเท่านี้ใช่ไหมการปรับฐานใหม่มันจะช่วยทำให้ทั้งว่างงานสงเคราะห์เสียชีวิตลาคลอดทุพพลภาพเจ็บป่วยบำนาญเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับสิทธิประโยชน์พวกนี้มันจะเพิ่มขึ้นตามเรทเห็นไหมมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งว่างงานเนี่ยอาจจะสูงสุดถึง 11,500 บาทสำหรับฐานสูงสุดในปี53 73เลยทีเดียว นะครับ การปรับฐาน มันช่วยทำให้คนที่เงินเดือนสูงๆนะครับ ได้ส่งมากขึ้นแล้วก็ได้รับนะครับสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มมากขึ้นดังที่บอกไปแล้วในสไลด์ก่อนหน้านะครับเป็นผลทำให้ พอได้พวกนี้มากขึ้นเนี่ยนะครับเวลา เราได้บำนาญนะครับบำนาญก็มีโอกาสนะครับได้สูงขึ้นนั่นเอง พอบำนาญสูงขึ้นมันก็อยู่ได้นะครับมันก็อยู่ได้ แล้วก็ เรียกว่าไม่น้อย เหมือนปัจจุบันแหละ นะครับมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะสำหรับใครที่ฐานเงินเดือนสูงนะครับ มันก็มีบางคนที่อาจจะมองว่าไม่อยากถูกหักเยอะกว่านี้แล้วล่ะนะครับแต่ก็ เชื่อผมเถอะว่า มันเป็นประโยชน์กับเราแน่นอนนะครับมันเป็นประโยชน์กับเราแน่นอนส่วนคนที่เงินเดือนไม่ถึง 15,000 ไม่มีผลกระทบอะไรนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะตัวการปรับเพิ่มฐานเงินสมทบสูงสุดเนี่ยไม่มีผลกับคนที่เงินเดือนไม่เกิน 15,000 อยู่แล้วนะครับคือถูกหักเท่าไหนเราก็ถูกหักเท่าเดิมนั่นแหละไม่กระทบอะไรเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าไอ้เพิ่มฐานแล้ว หลายคนที่เงินเดือนน้อยๆอยู่แล้วเนี่ยจะถูกหักเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นกังวล นะครับไม่ต้องกังวลใดๆนะครับ โดยรวมผมมองว่าดีนะแต่ มุมมองผมก็ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะมองว่าดีนะครับผมก็เชื่อว่าหลายคนก็มี อีกความคิดหนึ่งนะครับที่แตกต่างกันออกไปซึ่งยินดีรับฟังนะครับลองแชร์ประสบการณ์หน่อยว่าคิดยังไงนะครับกับ ตัวแนวคิดการปรับฐานนะครับเงินสมทบสูงสุดใหม่นะครับในปีหน้านะครับในปี 67 นะครับซึ่งจะปรับ เป็นฐานสูงสุด 17,500 บาทนะครับลองแชร์แนวคิดมาหน่อยนะครับ แชร์ประสบการณ์แนวคิดความคิดเห็นสอบถามเรื่องเกี่ยวกับประกันสังคมกฎหมายแรงงานนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปตอบทุกๆวันแน่นอน ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ